วิธีรับมือกับลูกค้า สาม ประเภทในการตอบแชท ลูกค้าประเภทแรกจะเป็นลูกค้าที่พร้อมซื้อ ลูกค้ากลุ่มนี้เราต้องตอบลูกค้าตรงๆ ไม่อ้อมค้อม สิ่งที่ควรถามลูกค้าก็คือ จะรับกี่ชิ้นดีคะ จะเลือกไซส์ไหนดีคะ ให้ลูกค้าได้ตอบ สิ่งที่ไม่ควรตอบก็คือ ชอบไหมคะ ซื้อเลยไหมคะ เพราะจะทำให้ลูกค้าปฏิเสธได้โดยง่ายค่ะ ลูกค้าประเภทที่สองคือลูกค้าพร้อมถาม ลูกค้าประเภทนี้สิ่งที่ควรทำก็คือให้ข้อมูลกับลูกค้าจนเกิดความกระจ่างชัด แล้วก็ให้ตรงใจกับลูกค้ามากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ คุณสมบัติที่มี หรือจะเป็นจุดเด่นแล้วก็จุดแตกต่างของสินค้าและก็บริการของเรา สิ่งที่ไม่ควรทำมากๆเลยก็คือของการรีบปิดการขายทันที แล้วก็รีบเสนอโปรโมชั่น เพราะลูกค้ายังไม่ได้เกิดความอยากเลย ดังนั้นนะคะ เราอย่าเพิ่งรีบในการแจ้ง เราจะต้องเปลี่ยนจากลูกค้าพร้อมใช้เป็นลูกค้าพร้อมซื้อก่อน หลังจากนั้นเมื่อมีสัญญาณซื้อเราถึงจะสามารถปิดการขายได้ ลูกค้าประเภทที่สามคือลูกค้าพร้อมไปค่ะ ลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นลูกค้าที่โดนเรายิงแอดโฆษณาหรือว่าเผอิญว่ามาเจอแล้วก็ทักเพจเรา ลูกค้าประเภทนี้เราอย่าคิดว่าเขาเป็นลูกค้าแชทผี เพราะถ้าเกิดว่าเราคิดแบบนี้เราจะไม่บริการลูกค้าแล้วก็ไม่มีโอกาสนะคะที่จะทำให้ลูกค้ามาเป็นลูกค้าของเรา ดังนั้นคิดไว้ก่อนเลยว่าทุกครั้งไม่ว่าใครก็ตามที่ทักแชทมา ลูกค้าคนนั้นมีโอกาสที่จะสนใจสินค้าแล้วก็บริการของเรา สิ่งที่ควรทำก็คือเราจะต้องทักทายลูกค้า ขอบคุณที่สนใจทักเพจของเรามานะคะ สนใจสินค้าประเภทใดคะ แอดมินยินดีให้บริการนะคะ แจ้งลูกค้าแบบนี้จะรู้สึกว่าเหมือนกับลูกค้าเข้ามาในบ้านหรือว่าในช็อปของเราก็จะยินดีในการให้บริการหรือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศให้ลูกค้าด้วยสิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออย่าคิดว่าลูกค้าไม่ซื้อ อันดับแรก อันที่สองคือรีบปิดการขายแล้วก็เสนอโปรโมชั่น เพราะลูกค้าพร้อมไป ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนลูกค้าพร้อมไป ขยับมาเป็นพร้อมถาม แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเป็นพร้อมซื้อ หรือนะคะ โดยหลักการเขาเรียกว่าเป็น hot warm cool นั่นเอง ถ้าหากว่าเราสามารถแยกประเภทลูกค้าได้แล้ว เราก็จะสามารถปิดการขายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ